สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้ะวันนี้พี่โยก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะจ้ะแต่ว่า
เอาไม่ให้เลย
วันนี้ แมรี่ เอ้ยไม่ใช่แมรี่นะจ๊ะก็ทางแมรี่ทางน้องนิ้งนั่นแหละนะจ๊ะพี่โยก็พูดผิดพูดถูกไป พอดีน้องนิ้งเนี่ยทำแกงหน่อไม้เอาไปขายกับโรงงานที่นี่ก็เลยเหลือไว้ให้ถ้วยนึงแมรี่ก็เลยไม่ต้องทำกับข้าวนะจ๊ะก็เลยได้แต่ทอดไข่กับผักชะอม จ้ะแล้วก็มีผักเกษตรนะจ๊ะผักกระถินนั่นแหละจ้ะ ดอกแคต้ม อันแกงอันนู้นจะก็เป็นยังไงนะแม่เรียกไปอุ่นให้แกงสายบัวมาวาดนี่
ยังกินได้อยู่
เจ้าก็ยังกินได้อยู่ไหม แล้วก็มีพริกปลาพงนะจ๊ะถ้ากินมันไม่นั่นก็เอานั่นแต่พอมันเป็นกะทิ
นั่นเด้
เอาออกซะแมรี่ไม่ได้ชิมหรอกอะ
มันเป็นยังไงไม่รู้
น้องแก้มได้อะไรแล้วนะ
ข้าวหมูกรอบค่ะ
อ๋อน้องแก้มก็ได้เมนูพิเศษพอดีพี่โยสั่งข้าวมากินตอนเที่ยงจ้ะแต่ว่า พอดี เข้ามาช้าพี่โยเลยกินอย่างอื่นไปก่อนก็เลยไม่ได้กินก็เลยเอากลับมาบ้านน้องแก้มก็เลยถือโอกาสเอาเลยนะจ๊ะนี่ <laughs> นี่จ้ะเมนูวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยจ้ะนี่ มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้านี่
มาเลยจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้ะ
มากินข้าวกับน้องแก้มจ้า
แต่เมนูโปรดคนเดียวเลยเนาะ
<laughs>
สวัสดีจ้ามาจ้ะ วันนี้แมรี่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะกินอิ่มแล้วพอดีน้องนิ้งแกงช่วงประมาณบ่าย 3 โมง
ไปกินแกง
กว่าเลยสงสัยจะชิมแกงชิมอะไรแต่ว่าแกงสายบัวนั่นก็มันเป็นกะทิแล้วจ้ะ
อร่อยมาก
สงสัยแม่ไม่ได้ชิมเลยก็เลยเอาไปอุ่นแล้วก็คิดว่ายังกินได้เลยมาวางไว้ให้นะจ๊ะแต่ว่าก็ น้องแม่ชิมแล้วมันเชิงจะออกไปทางเข้าแล้วแหละจ้ะ เลยเอาออก
อร่อยมากเลย
หนูก็กินนะจ๊ะ ทำไมหนูไม่อึ้งลึงล่ะ
หิวข้าว
เอ้าก็ชิวก็กินแล้วทีนึงไม่ใช่นี่
กินแกงเปล่า
หนูเปล่าดอกเชื่อเถอะระดับน้องเกมเลยไม่มีกินแกงเปล่าๆดอก
ยายบอกว่ากินข้าวด้วย
เนี่ยเห็นไหมล่ะ เนี่ยสองยายหลานเนี่ยอย่างนี้เลยจ้ะ ชอบแอบขโมยกินข้าวก่อนแล้ววันนั้นก็ว่าอึ้งลึงกันนะจ๊ะ
แต่ว่านี่หนูไม่อ้วน
มีหมูกรอบแล้ว
ไม่หนูไม่ได้กินไม่ได้อะไร
น้อยมีหมูกรอบด้วย กินพร้อมยายนั่นแหละเชื่อเถอะ
ไม่อิ่ม
จากไหนกินจะ3 คนเหมือนเดิม <laughs> น้องนิ้งกับเขากะกลางคืนอีก2 อาทิตย์ โยก็อาจจะได้นั่งกินกัน2-3 คน ไปประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละ เพราะว่าเวลาน้องนิ้งทำกับข้าวไป โรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่ก็น่าจะ กินพร้อมนะจ๊ะ
ไม่ก็เป็นที่เสืออะไรมากิน
แกงหน่อไม้แต่อะไรนี่นะ
กากหมู
หนูไม่ยินตอนทำนะหนูกลับมาถึง ยายกินเสียงเลย
หนูเอาจักรยานไปไหมล่ะ ใครไปส่งคะ
เปิดก็เองเปิดก็พี่เวีย
แล้วก็ถ้ามันมีคนไปส่งจะไปให้บอกปะนิ้งไปนั่นแหละ
เออคือมาทำไม
ปะนิ้งหยุดงานกันไปส่งค่านั่นตอน ค่าปนักกิจทกสตอนนี้มัน เป็นใบยังอยู่อยู่
มันมีรถ จากของคนนั้นมาเลยนะ
วันนี้ไปปุ๊บ มาปั๊บ
ไปส่ง
มาจะมาคำ
แต่มาก่อนมาคือยายาหายายเลยนะ
เพื่อนเดี๋ยว ไม่คือตอนเช้าเราไปกันนี่
มีไป
รีเซ็ต
ไปก่อน
ที่บ้านหนูลงบ้านนะ
อ่า
บ้านหนูลงบ้าน เนี่ยอันเนี้ยอยู่ข้างปั๊มน้ำมัน
ไปส่งแกงเขาเหรอ
นั่นแหละ หนูบอกว่าแวะร้านพังปั๊มมัน คิดจะเลยไปจ้ะ
ไปส่งใคร
แย่อะไรนะที่บ้านข้างบ้านน้องบีบีอ่ะ
ยายบ้านเหรอ
เนี่ย นอนอยู่ ที่บ้าน แต่มันสงครามไม่ว่าจะ
ก็นอนดูถ้ามันนอนก็นอนดูแข่งก็ยายเลยใช่ไหม
วันนั้น ไปบ้านไม่ดูที่กูจะไปออกสายมันเลยไป
ไปทำไมเอาสิครับ
แกงหน่อไม้ตรงนี้ก็อร่อยดีจัง
ใช่ก็ ไปเที่ยวมาเลย ไปโชคสั่งแบบเอาพริกเยอะๆเลยวะ
ใช่เขารู้ว่าป้าชอบกินเผ็ด ว่าป้าจะสั่งเผ็ด ว่าป้าไม่ชอบกินแบบจืดๆป้าชอบกินแบบเผ็ด
ไปดูนะแม่ ต่างไม่ตื่น
ถ้าหมูถ้าเป็นหมูสามชั้นไม่เผ็ดมันก็เลี่ยน
ไม่รู้อย่างนั้นวันนั้นก็กินน้ำมันพริกอร่อย
มันความเผ็ดของหนูกับของคนอื่นเนาะ
หนูไม่กินเผ็ด มีครอบครัวมีแต่คนกินเผ็ดหนูคนเดียวใช่ไหม ที่ไม่กินเผ็ด
มันกินแค่ก็ดีแล้วลูก
ไม่แซ่บหรอก
ดีแล้วแหละ
หนูอ่ะลองเคี่ยวให้แรก
อันที่กองกองอย่างที่นุ๊กเกี่ยวเข้าไม่เล็กเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่ นี่ด้วย
แม่นเอง
จะชุกเคี่ยวไม่ได้แล้ว
อืม
อืม เหนื่อยของใจจริงๆ อืม
อ้าวจอย หนูเห็นนี่จอยทำอะไรกิน
เห็นเลยเห็นตอนเสร็จแล้ว
เดี๋ยววันที่28 29 30นี่พี่โยลาพักผ่อนเด้อจ้ะ พอดีจะไป เที่ยวทางจังหวัดจันทร์กับเพื่อนๆนะจ๊ะกับพี่โจนะจ๊ะก็จะเดินทางของพี่โยนี่จะเดินทางวันที่28นะจ๊ะตอนเช้า
นี่หนูไปเที่ยวนะ
เกี่ยวอะไร
พอดีพี่โจจะเป็นคนออกค่าที่พักอะไรให้พี่โยจะไปพักโฮมสเตย์นะจ๊ะ ก็จันทบุรีแต่ว่าพี่โจเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้เพราะว่าที่ว่าพี่โยไปช่วยงาน ศพของ พี่ในของพ่อแกนั่นแหละจ้ะ แกก็เลยจะขอบคุณโดยการที่ว่าพาไปเที่ยวพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็ไปด้วยกันประมาณ8-9 คนจะมีแต่เพื่อนสาวล้วนๆเลยจ้ะรอบนี้
ไม่ไหวแล้วเลย เผ็ดมาก
ก็เดี๋ยว FC คอยดูแล้วกันจะว่าพี่โยไป เที่ยวที่ไหนบ้างของจังหวัดจันทบุรีอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ
อืม แต่ดูส่งรูปมาให้ผมดูด้วย
แต่ โยจะพยายามถ่ายคลิปถ่ายอะไรลงให้ FC ดูด้วยนะจ๊ะ
เอาข้าวเปล่าไหม
ไม่ พอแล้ว
เอาละเด้อน้องแกมงานนี่กินไข่นี่แก่เพชรนี่ เพราะว่าถ้าเขารู้ว่าป่าสั่งเขารู้เลยว่าต้องทำรสชาติไหน
ไหนมันคือ
เอาไข่ได้ไหม
ได้
มันเป็นน้ำดาก็น้ำนะเดี๋ยวนู้
หนูไปกินน้ำเย็นไง
กิน
ไม่เย็น
น้ำเขาที่น้ำแกงที่ซาวน่ะมันเผ็ด หนูแทนที่จะ ใส่ถ้วยใส่อะไรแล้วก็ตักกินแต่ตอน
อย่าใส่สิ
เอาวางไว้มันไม่ติดดอก
ใส่เยอะจัง
แต่ก็ยังไม่รู้วันเที่ยวแต่คือพี่โยน่ะจะไปก่อนก็คือจะไปเที่ยวไปเรื่อยๆแต่ว่า จะแบ่งไป2กลุ่มจ้ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะที่ว่าลางานได้วันที่30นะจ๊ะก็จะไปเข้านอนโฮมสเตย์วันที่30คืนนึงแล้วก็31ก็ตอนเช้าก็ออก ก็คือเพื่อนที่ว่าทำงานโรงงานแล้วลางานได้แค่วันเดียวจะไปวันนั้นแต่ว่าพี่โยน่ะคือลาพักผ่อนได้ก็เลยจะ ถือโอกาสนั่งรถไปเรื่อยๆขับรถเที่ยวเล่นไปตรงนู้นตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็ วันที่30ช่วงเที่ยงก็จะไปเข้าโฮมสเตย์นะจ๊ะ
วันที่
เป็นแบบว่า
30ไง
กินปูดูเหยี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเลยจ้ะที่ว่า เป็นทริปเที่ยวกินปูดูเหยี่ยวนั่นเลยจ้ะ แล้วก็นอนพักโฮมสเตย์คืนนึง
จะไปส่งรูปไปให้ไปโชคดูด้วย
รูปอะไร
ไปโชคก็รู้วันที่30นะ
แต่รูปอะไรนะ
แม่มันนี่วันที่อะไร 9
เออ อันนี้26
<laughs> ยังเพื่อนบอกว่ามันนี่วันที่9
เพื่อนไหนน่ะน้องเกม
เพื่อน
หนูไปโรงเรียนหนูยังไม่รู้นี่ว่าหนูไปโรงเรียนทุกวันนี้วันที่เท่าไรวันอะไร
จำได้ แต่พอเพื่อนพูดมาหนูก็เขียนวันที่ผิด
ไม่เชื่อมั่นในตัวเองเลยเหรอ
ทำไมหนู ทำไมถึงไปเชื่อเพื่อนล่ะ
ไม่ หนูกำลังเขียนแล้วก็นึกไว้ว่าวันนี้มันเท่าไรพอเพื่อนคุยกันแล้วหนูก็เผลอไปเขียน
อืม
<laughs>
อิ่มแล้วนี่นะ ตอนหมูหมดเลยอิ่มเลย
เผ็ด
อันนั้นกับหมูสามชั้นด้วยนะกินแม่หนูยังกินละ
มันไม่ใช่เป็นของฉัน <laughs> หมูกรอบคือของโปรดของหนูนะ
แล้วซื้อมาทำกินเอง เอามาต้มแล้วก็ทอด
ทำ
แล้วก็ต้มน้ำมันเยอะ
<laughs> ที่หม้อทอดไม่ใช่น้ำมันมา
ต้องใส่น้ำมันเยอะ
ยาย โชค เอาทำอันนี้ก็ได้นะ เอาน้ำมันมาไปตากแดด
ๆเอาน้ำมันอะไรไปตากแดด
น้ำมัน ที่ แต่มันก็ไม่ได้ ตอนน้ำมันมันใส่เยอะ
อืม
เวลากินน้ำมันมันก็เยอะ แม่เฮ็ดไข่มันเป็นยังไง เฮ็ดไข่
พริกไทย
เฮ็ดไข่
ใส่ก็เห็ดเพาะหนูนั่นน่ะดิ
ฮะ เฮ็ดไข่เหรอ เฮ็ดไข่ล่ะ เฮ็ดไข่มันเป็นไง
พริกไทย
เป็นดอกเหนียวๆที่ว่ายายเคยเอามาต้มมาอะไรนั่นดิผมเคยกินอยู่
เอาเหนียว ไข่ไข่ที่น้องกวาง
อ๋อเฮ็ดสวรรค์
อืม
ใส่นะ
อืม
ไม่
ตักไปมันกินให้หมดไข่ จะได้ กินของ
แม่ตักมาให้หนู
อืม
หนูบอกว่าเอานิดเดียว แต่แม่ไม่ฟังหนู เย้วันนี้หนูกินข้าวหมดเลย
มาจะจ้าวันนี้หนึ่งชามอยู่ค่ะ
ไปจบกินข้าวกี่ชามคะ
ผักชะอมใส่ไข่เจียวก็อร่อยจัง แซ่บๆแกไม่คิดถึงป่าไหม่นอเนี่ย หลายวันมอจะเป็นอาทิตย์เลยเหรอวะ มอจะ3-4 วันเลย
เป็นอาทิตย์
เนาะงูคิดถึงไหม
อย่างเดียวไม่พอ ร้องไห้
อืม
ร้องไห้พอโดนแม่ตีนะ
แม่จะตีเรื่องอะไร
ไม่ได้ลองให้พอคิดถึงใช่ไหม
ใช่ร้องไห้เพราะว่า ถึงจะไปโชว์ไม่สนใจแม่ แม่เลยตี
อืม
เลยร้องไห้เลย วันนั้นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะไม่คิดว่าจะไปชูกยุดอยู่บ้าน
ทำไมล่ะ
แต่ พอมาถึงบ้านยาย เงียบกริบเลย ห้องประชุมกันหรอก ไปไปสูบยังอยู่ไม่ใช่ไปโชคไปเอิม
วันเสาร์ก็อยู่กับหนูหมดปัน
วันอาทิตย์อะ ไปโชคมาหา
วันเสาร์ป่าไปนู่น บ้านตะยุ่งหรือเปล่า
วัน
ตอนเช้าก็นอนเปรด้วยกันเถอะ
อาทิตย์ เห็นรถดูแต่ประตูห้องล็อก
วันศุกร์
เสาร์ไอ้วันอาทิตย์ป่าไปงานบวช ป่าไปแต่เย็นหรอกไงเย็นวันเสาร์นั่นเด้ เกือบประโจมารับนั่นเด้
เอาไปโฉกกลับมาวิ่งแต้วเลย โฉกกลับมากี่โมง
เที่ยง เป็นเที่ยงหรือบ่ายโมง
เที่ยง โฉกมาเที่ยง
กับข้าววันนี้ก็ไม่จะอร่อยเหมือนกันจัง
อร่อยมากเลย
ดอกแคต้ม ผักกระเจดตดโอ้
แต่อันนี้อร่อยกว่ามีกากหมูด้วย
หนูกินหมดแล้วเนาะ
กินสามตอน
อันนี้จีนน้องแก้มก็อิ่มพร้อมย่ายเลยจ้ะแต่ว่าเห็นมีหมูกรอบ ก็เลยมาฟื้นกิน
ไม่ได้ฟื้น
อันนี้จีนไม่หิวดอกถ้าไม่มีนี่ก็
หนูไม่ได้ฟื้น หนูหิว แม่ แม่เมื่อไรแม่จะกลับ มาขายอะไรนะ ที่แม่ชอบขายอะตอนนู้นนู่นอะ ตั้งแต่ปีแล้วอะ แม่ขายอะไร
ขายแล้ว
ทำไมอะ
มันหมดหมดอ่ะ
ไม่หมด
วันนี้หนูต้องล้างชามนะ
อืม
ว่ามาบ้านนี้ไม่ล้างเดี๋ยวให้ยายล้างเดี๋ยวหนูต้องล้างด้วย
จากชาม
ตัวนี้นะ
แค่นี้แหละ
ทำไมทุกคน มีเหลือไข่ไว้ให้ ตาเลยเหรอ
เอ็ม
กากินแกงหน่อไม้
ตามกินข้าว กินกากินบางอย่างอิ่มแล้ว
แล้วจะรู้ไหมล่ะว่าอิ่มไม่อิ่มจะรู้ไหมล่ะ ป้าไม่ได้เป็นพิกา
รัวประชุกประชุกอ่ะ ประชุกกินอะไร
นู่นเอาหนุนมาดาน
แอะ เอานู่นมา
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะนี่แหละก็พากันมานั่งกินข้าว แกงหน่อไม้ของน้องนิ้งอันนี้ก็เสียดายโจ้นี่แน่ก็ไม่มาห่อไปที่นี่ก็ไม่ห่อไป
วันหนึ่งออกอุ้ยอุ้ย
เสียดายหมูไม่ใช่ไอ้ดอก เมลี่ไปบัตรจะไม่กินอยู่แล้วกลับมาก็ไม่กิน พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ รักไอทุกคนค่ะ